รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
คุณผู้ชมดูสิเห็นไหมร้านเนี่ยผัดซีอิ๊วราดหน้าอะไรโอ้โหอร่อยหมดชื่อร้านว่า
ไอ้หนูยอดผักค่ะ
ไอ้หนูยอดผัดนะครับชื่อเสียงนี้ดังมานานแล้วนะฮะ
ค่ะ
บอกสูตรหมูหมักหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะความลับค่ะ
นี่ดูผัดซีอิ๊วน่ากินไหมนี่ไม่ต้องซีอิ๊วหรอกสามอิ๊วก็อร่อยแล้วนะเอาล่ะร้อนๆอย่างนี้ผัดด้วยเวิลด์แก๊สเดี๋ยวไปนับแบงค์แจกโชคกันหน่อยครับ
ค่ะ
ช่วง World Gas นับแบงค์แจกโชค
มีเวลาสามสิบวินาทีนะครับนับได้ตอบถูกนะครับรับรางวัลไปเลยแต่ถ้าเกิดนับผิดตอบไม่ได้นะครับเอาตุ๊กตาน้องเติมสุขไปนะครับ เร็วเร็ว สิบวินาทีแล้วครับ ยี่สิบวินาทีแล้วครับเหลือสิบวิสุดท้ายครับ
แปด
กี่ใบครับ
ห้าสิบแปดใบ
โอ้โหนี่เลือกมาหนึ่งกองนับหมดพอดีห้าสิบแปดใบนะฮะนับพร้อมกันหนึ่งสอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดเอ๊ วันนี้นะครับนับได้ตอบถูกนะครับรับไปเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทจากเวิลด์แก๊สมอบให้เลยนะครับถ้าเกิดอยากจะมาชิมผัดซีอิ๊วราดหน้าอร่อยๆไอ้หนูยอดผักอยู่ที่
ถนนสวนสยามค่ะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะ
นะฮะแวะมาทานได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับใช้เวิลด์แก๊สนับแบงค์แจกโชค
ร้านไหนบ้านไหนมีถังหรือเปลี่ยนมาใช้ World Gas แจ้งเรามาตามที่อยู่นี้เราจะไปให้คุณเล่นเกมนับแบงค์ถึงหน้าบ้าน สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับแวะมาจังหวัดจันทบุรีนะครับมาที่จันทบุรี แอล พี จี นะครับที่นี่นะครับพี่พี่วรัตน์บอกว่ามีร้านอร่อยแนะนำในจันทบุรีคือร้าน
จันทรโภชนาครับผม
ทำไมถึงแนะนำร้านนี้ฮะ
เพราะเพราะเป็นร้านที่เก่าแก่ของที่จันทบุรีครับ
โอ้กี่ปีแล้วพี่
อืมผมผมว่าไม่ไม่ต่ำห้าสิบปีนะครับร้านนี้
ห้าสิบปีแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูครับมีอาหารอร่อยอร่อยเยอะถ้ามาจันทบุรีนี่พลาดไม่ได้นะฮะ
ครับผม
เอ้ารับไปเลยครับ
อร่อยครับ
หนึ่งพัน บาทจากเวิลด์แก๊สนะครับ
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
สวัสดีครับป้าภัย
สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ
จันทรโภชนาบางคนก็บอกมาจันโภชนาอันไหนเรียกถูกฮะ
จันทรโภชนาค่ะ
จันทรโภชนากี่ปีแล้วครับร้านนี้
ห้าสิบสองปีนี้ค่ะ
คือเมื่อก่อนเขาบอกมากินหมูชมวงเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีขายใช่ไหมฮะมันจะหากินได้ตามงานงานบุญ
แต่เวลามีงานบุญงานแต่งงานงานมงคลทั้งหลายเนี่ยค่ะจะมี
อ่า นะฮะ
แต่ถ้าพอสิ้นสุดจากงานแล้วก็ไม่มีใครทำ
จันทรโภชนาก็เลยมาทำเป็นกิจลักษณะมาเมื่อไหร่มีให้กินตลอด
ใช่ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะเมืองจันทร์นี่ก็ดังเรื่องทุเรียนเรื่องเงาะเรื่องอะไรต่างๆเห็นป้าไพนี่เอามาทำเมนูด้วยเหรอ
มังคุด เอามังคุดมายำค่ะ
อ๋อเหรอ
ทุเรียนมาทำมัสมั่น
หืมทุเรียนมัสมั่น
ค่ะและทำส้มตำ
ทำส้มตำด้วยส้มตำทุเรียนนะฮะแล้วก็ยังมีมัสมั่นทุเรียนมียำมังคุดแล้วมีอะไรอีกนะฮะคุณแม่
เงาะแกงเป็ดย่างเงาะยัดไส้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเงาะเอามาแกงเป็ดย่างแล้วยังมีอาหารที่อร่อยอีกหลายอย่างอย่างเช่นผมเคยมาทานนะคุณผู้ชมถั่วฝักยาวผัดกะปิ
ใส่กุ้งแห้งกรอบ
อ๋ออันนี้อร่อยมากเลยทีนี้มาถึงเรื่องวิธีการที่จะมาที่ร้านเนี่ยมาทานได้ยังไงบ้างฮะมีกี่สาขาคุณป้า
มีสองสาขาค่ะ
ครับอย่างที่เราอยู่นี่คือสาขาต้นตำรับ
สาขาหนึ่ง
ใช่ไหมฮะอยู่อยู่ที่ไหนฮะ
อันนี้ถนนเบญจมราชูทิศค่ะ
อ่า
อยู่หลังโรงเรียนประจำจังหวัดชายโรงเรียนประจำจังหวัดชื่อเบญจมราชูทิศ
อ่านะฮะ
ค่ะ
ก็แวะมาทานได้แล้วส่วนเรื่องราคานี่ก็เป็นกันเอง
ค่ะราคาไม่แพงค่ะ
ไม่แพงนะคุณผู้ชมเพราะผมเห็นมีของขายกลับบ้านด้วยเนาะหมูชั่วโมงนี่ซื้อเป็นกระป๋องกลับบ้านไปด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
เพราะเส้นด้วยเย็นๆอยู่ในตู้เย็น
ถ้าเกิดมาจันทบุรีเนี่ยผมว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่าแต่ละเมนูเนี่ยสุดยอดแล้วบางเมนูเนี่ยต้องกินตามฤดูกาลเท่านั้นนะฮะอย่างหม้อไฟตรงนี้นะครับเป็นปลากระพงนะครับต้มละกำอันนี้ก็เป็นปลาผัดใบกะวานแล้วก็ตรงนี้ด้านหน้านี่ผมชอบมากเลยถั่วผัดกะปินะครับอันนี้ก็หมูชมวงนะฮะถัดมานี่ก็แกงป่าไก่ใส่ใบกะวานแล้วนี่ครับยำมังคุดนี่ส่วนที่มหัศจรรย์ที่ป้าแกคิดมานี่ก็คือมัสมั่นทุเรียนที่เห็นนี่ไม่ใช่มันฝรั่งนะแต่เป็นทุเรียนครับแล้วก็มาแกงมัสมั่นแล้วคนที่บอกว่าไม่กินทุเรียนเนี่ยกินได้เลยมันจะไม่จะไม่มีกลิ่นทุเรียนอะไรเลยมันจะเป็นมัสมั่นแต่ว่าเนื้อมันเนี่ยก็ใช้ทุเรียนแทนอันนี้ก็เป็นเส้นจันทร์ผัดปูนะครับอันนี้ก็สุดยอดของร้านนี้แล้วแล้ววันนี้ป้าแกแถมมาให้ผมโดยเฉพาะเลยแกบอกว่าแกกินเองมาสองวันแล้วอ่ะอันนี้เป็นน้ำพริกกะปิใส่ละกำนะครับแล้วก็มียำดอกสโหนเอาละเริ่มจากของแปลกนี่ก่อนเลยมัสมั่นทุเรียน <laughs> อันนี้เป็นเนื้อทุเรียนนะเนื้อไก่ผมยังไม่ต้องลองผมอยากลองทุเรียนมากถ้าไปแทนที่มันฝรั่งมันจะเป็นยังไง อร่อยล้ำประจำจังหวัดน้ำพริกละกำป้าบอกให้ทานมากกว่ายำดอกสโหนจะอร่อยมาก ยำมังคุดฮะ แต่ละเมนูสุดยอดเลยฮะสมแล้วที่อยู่มาห้าสิบกว่าปี ใครมาก็ต้องทานฮะหมูชมวง อันนี้แน่นอนฮะของดีจันทบุรีซื้อกลับบ้านได้นะ ปลากระพงต้มละกำนะฮะโอ้โหอันนี้ต้องมาชิมเลยรสชาตินี่อร่อยมากเปรี้ยวๆไม่เลี่ยนเลยปิดท้ายแกงป่าครับในจานผมนี่เต็มไปหมดแล้วนี่ วันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์ว่าผมมาเยี่ยมแล้วแล้วก็มีแก๊สบรรจุสิบห้ากิโลหนึ่งถังจากเวิลด์แก๊สมอบไปทางร้านไว้ทำอาหารอร่อยๆด้วยนะครับ
ยินดี
ร่วมสนับสนุนโดยกะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ตาชาวเกาะง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ช่วงโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลเบิ้ล
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาแถวบางบัวนะครับแวะมาหาพี่โรจน์ที่ร้านวอนนะ
ที่นี่ไม่ใช่ร้านวอดักนะครับ ชื่อร้านวอดักครับผม
อ๋อวอดักเหรอครับตายวอนซะแล้วเราพูดชื่อร้านเขาผิดนะครับเออว่าแต่ว่าพี่
ครับผม
มีร้านอาหารอร่อยๆจะแนะนำตี๋อ้วนชวนหิวใช่ไหมครับ
ครับผมร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีครับอยู่ริมบึงครับผม
ถ้างั้นแนะนำมาขนาดนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปลองแล้วแต่ว่าก่อนจะไปนะครับมีบอลโอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ขนาด ยี่สิบเก้า นิ้วมอบให้นะครับแล้วก็ยังมีเกมตีไก่ลงหม้อโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลๆสนใจไหมครับ
ครับผม ครับผม ครับผมสนใจครับผม
งั้นมาลุ้น หนึ่งพัน กันเลยครับมาลุ้นกันนะครับตีไก่ลงหม้อนะครับตีลงหนึ่งตัวรับห้าร้อยลงสองตัวแจกเบิ้ลๆ หนึ่งพัน นะครับพร้อมนะครับ
ครับผม
ไม่ได้ครับโอ้โหไม่ผิดหวังนะครับไก่ย่างวิเชียรบุรีริมบึงนะครับรามอินทราซอยห้าไก่ย่างหนังกรอบส้มตำลาบน้ำตกอะไรมีทุกอย่างเลยราคาสบายกระเป๋านะครับโอเร่สตรอเบอรี่แจกถึงใจเบิ้ลๆนะครับแจกมอเตอร์ไซค์ double ทุกเดือนรวมสามสิบคันนะครับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีครั้งแรกแล้วติดตามชมนะครับใครอยากได้ไปเบิ้ลๆรีบส่งเข้ามา ส่วนตอนนี้โอ้โห
สนับสนุนโดยโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลเบิ้ล